เราไม่อะไรมากมายหญ้าเราก็ปล่อยรกไป ให้ขึ้นไปตามสายฝนที่โปรยปลายลงมาน้ำนะคะ สาเหตุ ไม่มีแรงงานนะคะนานๆแรงงานก็ เราไม่อะไรมากมายหญ้าเราก็ปล่อยรกไป ให้ขึ้นไปตามสายฝนที่โปรยปลายลงมาน้ำนะคะ สาเหตุ นะคะ จะรกหน่อยนะคะก็บอกไปแล้วว่าอยู่อย่างธรรมชาติ <laughs> อยู่อย่างธรรมชาติ เพราะว่าอ่อน แหนแดงทำไมต้องเรียกแหนแดงเมื่อเป็นแหนอะไรคะแหนสีเขียวเนาะหลายท่านก็สงสัยเหมือนกันกับเรานะคะ แต่ว่าค่ะ อันนี้ด้านหน้านะคะเดี๋ยวจะบอกว่าด้านหลัง <laughs> ไม่ใช่ ด้านหน้าบ้านนะหน้าบ้านของเราเองนะจะ ไม่ได้หรูหราอะไรอยู่แบบเรียบง่ายนะคะบ้านเรา เราพาชมวิวด้านหลังบ้านเหมือนเดิมนะคะหากวันใดที่มี บรรยากาศ ไม่มีแรงงานนะคะนานๆแรงงานก็ อ่อน แหนแดงทำไมต้องเรียกแหนแดงเมื่อเป็นแหนอะไรคะแหนสีเขียวเนาะหลายท่านก็สงสัยเหมือนกันกับเรานะคะ แต่ว่า ไม่ได้หรูหราอะไรอยู่แบบเรียบง่ายนะคะบ้านเรา เราพาชมวิวด้านหลังบ้านเหมือนเดิมนะคะหากวันใดที่มี บรรยากาศที่แจกเนี่ย เมื่อเช้าเดินเลาะนะคะ เดินเลาะลงไปแล้วคลิปหนึ่งคลิปทุ่งนา มาดูบรรยากาศบ้านเรา ฝนรินนะคะ อ่อน แหนแดงทำไมต้องเรียกแหนแดงเมื่อเป็นแหนอะไรคะแหนสีเขียวเนาะหลายท่านก็สงสัยเหมือนกันกับเรานะคะ แต่ยังไม่มีความสามารถขนาดนั้น มามุมหลังบ้านอีกข้างหนึ่งนะคะดูสิคะ ขนุนของเรา หมดฤดูกาล แหนแดงทำไมต้องเรียกแหนแดงเมื่อเป็นแหนอะไรคะแหนสีเขียวเนาะหลายท่านก็สงสัยเหมือนกันกับเรานะคะ แต่ว่าแต่เมื่อคืนที่บอกว่าเมื่อคืนฝนตกนะคะ พอบังเอิญเป็นวันหยุดเราก็จะนอนกันนะการและได้การแล้วขอบคุณที่ชมคลิปนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนเรานะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกขี้ตมหน่อยนะคะเพราะว่า เราจะอยู่แบบธรรมชาตินะคะดีค่ะ เดี๋ยวฝนหยุดตกเนาะเราจะพาไปถ่ายคลิปน้องมอเอ้ยไม่ใช่มอน้องควายนะคะเดี๋ยวได้ เผื่อจะมาให้แต่ละทีนะคะก็ไม่เป็นไรเราก็อยู่กันไป ดูบรรยากาศฝนรินค่ะ สบายสบายการแล้วนะคะน้ำบ่อหลังบ้านเราจะไปเอาลูกปลามาลงแล้วทีนี้นะคะ ไม่ได้หรูหราอะไรอยู่แบบเรียบง่ายนะคะ บ้านเรา เราพาชมวิวด้านหลังบ้านเหมือนเดิมนะคะ หากวันใดที่มี บรรยากาศแต่เมื่อคืนที่บอกว่าเมื่อคืนฝนตกนะคะ พอบังเอิญเป็นวันหยุดเราก็จะนอนกันนะการและได้การแล้วขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนเรานะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกเดี๋ยวเก็บหมอนที่เปเราก่อนนะคะ นี่ เก็บไว้ก่อนเราไม่อะไรมากมายหญ้าเราก็ปล่อยรกไป ให้ขึ้นไปตามสายฝนที่โปรยปลายลงมาน้ำนะคะ สาเหตุอ่อน แหนแดงทำไมต้องเรียกแหนแดงเมื่อเป็นแหนอะไรนะแหนสีเขียวเนาะหลายท่านก็สงสัยเหมือนกันกับเรานะคะ แต่ว่าอ่อน แหนแดงทำไมต้องเรียกแหนแดงเมื่อเป็นแหนอะไรนะแหนสีเขียวเนาะหลายท่านก็สงสัยเหมือนกันกับเรานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเก็บหมอนที่เปเราก่อนนะคะ นี่ เก็บไว้ก่อน ไม่ได้หรูหราอะไรอยู่แบบเรียบง่ายนะคะ บ้านเรา เราพาชมวิวด้านหลังบ้านเหมือนเดิมนะคะ หากวันใดที่มี บรรยากาศเผื่อจะมาให้แต่ละทีนะคะก็ไม่เป็นไรเราก็อยู่กันไป ดูบรรยากาศฝนรินค่ะ สบายสบายมานะคะ อันนี้เอาสายฝนไปนะคะ ไป นอนกลางวันดูสายฝนกัน บรรยากาศดีการและได้การแล้วขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนเรานะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกเดี๋ยวเก็บหมอนที่เปเราก่อนนะคะ นี่ เก็บไว้ก่อนนอนพักผ่อนแต่ก็เอาชุดสวยๆบรรยากาศชวนนอนกลางวันหรือบ้านเรานอนเว้นเนาะ เดี๋ยวเก็บหมอนที่เปเราก่อนนะคะ นี่ เก็บไว้ก่อนนะคะ จะโลกหน่อยนะคะ ก็บอกไปแล้วว่าอยู่อย่างธรรมชาติ <laughs> อยู่อย่างธรรมชาติ เพราะว่าที่เจ็ดอย่าง เมื่อเช้าเดินเลาะนะคะ เดินเลาะลงไปแล้วคลิปหนึ่งคลิปทุ่งนาดีค่ะ เดี๋ยวฝนหยุดตกเนาะเราจะพาไปถ่ายคลิปน้องมอ เอ้ยไม่ใช่มอน้องควายนะคะเดี๋ยวได้การแล้วนะคะ น้ำบ่อหลังบ้านเราจะไปเอาลูกปลามาลงแล้วทีนี้นะคะ ได้การแล้วนะคะ น้ำบ่อหลังบ้านเราจะไปเอาลูกปลามาลงแล้วทีนี้นะคะ เดี๋ยวเก็บหมอนที่เปเราก่อนนะคะ นี่ เก็บไว้ก่อนแต่เมื่อคืนที่บอกว่าเมื่อคืนฝนตกนะคะ พอบังเอิญเป็นวันหยุดเราก็จะนอนกันนะอากาศฝนตกเราชอบนะคะเราชอบประมาณนี้ยังไม่ได้เก็บนะคะอาจจะรกหน่อยนึงเนาะแบบอยู่แบบเรียบง่ายจริงๆนะคะไม่สนใจอะไรเลยไม่ใช่ไม่สนใจนะสนใจอากาศฝนตกเราชอบนะคะเราชอบประมาณนี้ยังไม่ได้เก็บนะคะอาจจะรกหน่อยนึงเนาะแบบอยู่แบบเรียบง่ายจริงๆนะคะไม่สนใจอะไรเลยไม่ใช่ไม่สนใจนะสนใจอ่อน แหนแดงทำไมต้องเรียกแหนแดงเมื่อเป็นแหนอะไรคะแหนสีเขียวเนาะหลายท่านก็สงสัยเหมือนกันกับเรานะคะ แต่ว่า ไม่ได้หรูหราอะไรอยู่แบบเรียบง่ายนะคะบ้านเรา เราพาชมวิวด้านหลังบ้านเหมือนเดิมนะคะหากวันใดที่มี บรรยากาศที่เจ็ดเนี่ย เมื่อเช้าเดินเลาะนะคะ เดินเลาะลงไปแล้วคลิปหนึ่งคลิปทุ่งนาอากาศฝนตกเราชอบนะคะเราชอบประมาณนี้ยังไม่ได้เก็บนะคะอาจจะรกหน่อยนึงเนาะแบบอยู่แบบเรียบง่ายจริงๆนะคะไม่สนใจอะไรเลยไม่ใช่ไม่สนใจนะสนใจพูดเล่นนะคะ <laughs> จริงๆแล้วเราไม่มีงบประมาณที่จะเทพื้นจนถึง สุดรั้วนะคะก็พออยู่ได้เนาะเอาแบบอยู่แบบ นะคะ อันนี้เอาสายฝนไปนะคะ ไป นอนกลางวันดูสายฝนกัน บรรยากาศดี มาดูบรรยากาศบ้านเรา ฝนรินนะคะ ดีค่ะ เดี๋ยวฝนหยุดตกเนาะเราจะพาไปถ่ายคลิปน้องมอ เอ้ยไม่ใช่มอน้องควายนะคะเดี๋ยวได้ ไม่ได้หรูหราอะไรอยู่แบบเรียบง่ายนะคะบ้านเรา เราพาชมวิวด้านหลังบ้านเหมือนเดิมนะคะหากวันใดที่มี บรรยากาศไม่อะไรมากมายหญ้าเราก็ปล่อยรกไป ให้ขึ้นไปตามสายฝนที่โปรยปลายลงมาน้ำนะคะสาเหตุนะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะเดี๋ยวจะบอกว่าด้านหลัง <laughs> ไม่ใช่ ด้านหน้าบ้านนะหน้าบ้านของเราเองนะเจอการและได้การแล้วขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนเรานะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุก ไม่ได้หรูหราอะไรอยู่แบบเรียบง่ายนะคะบ้านเรา เราพาชมวิวด้านหลังบ้านเหมือนเดิมนะคะหากวันใดที่มี บรรยากาศเผื่อจะมาให้แต่ละทีนะคะก็ไม่เป็นไรเราก็อยู่กันไป ดูบรรยากาศฝนรินค่ะ สบายสบายการและได้การแล้วขอบคุณที่ชมคลิปนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนเรานะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกที่เจ็ดเนี่ย เมื่อเช้าเดินเลาะนะคะ เดินเลาะลงไปแล้วคลิปหนึ่งคลิปทุ่งนาแต่เมื่อคืนที่บอกว่าเมื่อคืนฝนตกนะคะ พอบังเอิญเป็นวันหยุดเราก็จะนอนกันนะเดี๋ยวเก็บหมอนที่เปเราก่อนนะคะ นี่ เก็บไว้ก่อนยังไม่มีความสามารถขนาดนั้น มามุมหลังบ้านอีกข้างหนึ่งนะคะดูสิคะ ขนุนของเรา หมดฤดูกาลไม่อะไรมากมายหญ้าเราก็ปล่อยรกไป ให้ขึ้นไปตามสายฝนที่โปรยปลายลงมาน้ำนะคะ สาเหตุเดี๋ยวเก็บหมอนที่เปเราก่อนนะคะ นี่ เก็บไว้ก่อน แหนแดงทำไมต้องเรียกแหนแดงเมื่อเป็นแหนอะไรคะแหนสีเขียวเนาะหลายท่านก็สงสัยเหมือนกันกับเรานะคะ แต่ว่า แหนแดงทำไมต้องเรียกแหนแดง